สวัสดีครับ กลับมาเจอกับ JACKLEKK อีกครั้งหนึ่งนะครับใน JACKLEKK Channel นะครับวันนี้จะเป็นเรื่องราวของ JACKLEKK เก็บมาเล่า หลังเกมที่ Liverpool แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
สนับสนุนโดย Carlsberg รถยนต์ซูซูกิ แกมโบ
ลุกขึ้นแล้วสู้ต่อน่าจะเป็นคำที่เหมาะสมสำหรับนักเตะ Liverpool และแฟนบอลของ Liverpool มากที่สุดในช่วงนี้ ครั้งสุดท้ายที่ Liverpool แพ้ในบ้าน 3 นัดติดต่อกันนะฮะคือในปี 1963 นู่นเลยครับและครั้งสุดท้ายที่แมนเชสเตอร์ซิตี้บุกมาเอาชนะ Liverpool ได้ที่แอนฟิลด์ก็เกิดขึ้นเมื่อปี 2003 นู่นเลยเหมือนกันครับทุกอาถรรพ์ครับย่อมมีการถูกทำลายนะฮะความพ่ายแพ้ต่อซิตี้ในเกมเมื่อคืนนี้นะครับผมขอพูดจากใจเลยนะครับแล้วก็จาก2มุมมองครับนั่นคือในมุมของการแข่งขันนะครับแล้วก็มุมของแฟนบอลเอาในมุมของแฟนบอลก่อนนะครับ Liverpool เนี่ยยังคงเลือกใช้คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นฟาบินโญกับจอร์แดนเฮนเดอร์สันท่ามกลางความหงุดหงิดจากแฟนบอลบางส่วนครับที่มองว่าการถอยกองกลางลงมาเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟแบบนี้เนี่ยเป็นการลดทอนศักยภาพแดนกลางลงโดย ไม่มีเหตุผลเลยนะครับทั้งที่สโมสรเนี่ยเพิ่งจะเซ็นกองหลังอาชีพมาใหม่ถึง2คนก่อนตลาดปิดนะครับแต่ว่าจุดนี้เนี่ยผมว่าทุกๆคนน่าจะเข้าใจเจอร์เก้นคล็อปนะครับเพราะว่านี่คือเกมที่เน้นเป็นพิเศษและมีผลต่อการลุ้นแชมป์และการเจอกับทีมระดับจ่าฝูงอย่างซิตี้นั้นนะฮะหากเลือกใช้นักเตะใหม่ที่เพิ่งซ้อมกับทีมได้ไม่นานแล้วลงสนามเนี่ยย่อมมีความเสี่ยงสูงกว่าการใช้ประสบการณ์ของเฮนโดกับฟาบินโยเยอะนะครับอย่าลืมครับว่าทีมของเป๊ปเป็นทีมที่เล่นบอลสั้นแม่นยำเคลื่อนที่เร็วอีกทั้งเนี่ยยังมีความเข้าขารู้ใจกันในระดับสูงมากถ้าส่งเบนเดวิสหรือว่าโอซานคาบักลงเป็นตัวจริงแล้วทั้งคู่เกิดทำผิดพลาดขึ้นมาเนี่ยนอกจากจะเป็นการประเดิมสนามที่เหมือนฝันร้ายแล้วนะครับยังอาจเป็นการทำลายความมั่นใจของทั้งคู่อีกด้วยว่ากันตามตรงครับเกมเมื่อคืนนี้หงแดงสู้กับซิตี้ได้ดีเลยนะครับเกมตรงกลางทั้งเคอร์ติสโจน ติอาโก้รวมไปถึงวานาดุมทำหน้าที่ของตัวเองกันได้เป็นอย่างดีครับโดยเฉพาะในช่วง15 นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกหงแดงเนี่ยครองเกมได้น้ำได้เนื้อมากกว่าด้วยซ้ำครับกดดันจนซิตี้ต้องถอยร่นมารับแล้วก็รอลุ้นจากจังหวะสวนกลับเพียงอย่างเดียวแต่ว่าเกมเนี่ยมันเปลี่ยนครับเมื่อเริ่มเข้าสู่ครึ่งเวลาหลังฮะซิตี้เหมือนจะขยับเปลี่ยนมาเล่นเป็น 4-4-2 ครับโดยปรับฟิลโฟเดนที่ครึ่งแรกเนี่ยเล่นเป็น false nine นะครับมาเล่นหน้าคู่กับเบร์นาโดซิลวาทำให้ดาวรุ่งชาวอังกฤษคนนี้เนี่ยมีพื้นที่ในการเล่นมากขึ้นกว่าเดิมเยอะปีก2ข้างครับก็ให้ราฮิมสเตอร์ลิงกับริยัดมาเรสเนี่ยคอยทำเกมไปครับประตูขึ้นนำ 1-0 ในช่วงต้นครึ่งหลังเป็นจุดเปลี่ยนแรกครับเพราะว่ามันแสดงให้เห็นว่าการแก้เกมของเป๊ปเนี่ยได้ผลผู้เล่นปีกของซิตี้สามารถทะลุทะลวงเกมรับหงแดงได้ง่ายและมีรูโหว่ค่อนข้างเยอะครับ ลูกนี้ครับต้องยกความเก่งให้กับผู้เล่นของซิตี้นะครับ การเคลื่อนที่ของนักเตะซิตี้ทุกคนในเกมรุก 14 นาทีหลังจากโดนนำครับ Liverpool มาตีเสมอได้จากจุดโทษของซาร่าครับ ก่อนที่คล็อปเนี่ยจะเลือกเปลี่ยนแท็กติกตรงกลางสนามด้วยการถอดเคอร์ติสโจนกับติอาโก้ออกครับ แล้วส่งเจมมิลเนอร์กับเชอร์ดานชากิรีลงมา จุดนี้เนี่ยผมมองว่าคล็อปตัดสินใจพลาดไปนิดนึงครับ ว่ากันตามตรงแล้วนะครับ ทั้งเคอร์ติสโจนแล้วก็ติอาโก้ยังพอที่จะคุมเกม และสู้กับแดนกลางของซิตี้ได้สมน้ำสมเนื้ออยู่ครับ หากเปลี่ยนควรเปลี่ยนทีละคนมากกว่าครับ พอเปลี่ยนกลางออกคู่กันเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนพร้อมกันเนี่ยมันเหมือนทีมมันเสียสมดุลไปครับ ทั้งที่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยโมเมนตัมมันกำลังเอนมาทาง Liverpool ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งเพิ่งตีเสมอได้ไม่นานนะครับ แต่โชคร้ายครับที่ความผิดพลาดของอลิสันเบเกอร์ครับดันมาเกิดขึ้นในช่วงเวลาห่างกันไม่ถึง 5 นาที และมันดันเป็นความผิดพลาดที่ส่งให้ซิตี้เนี่ยทิ้งหงแดงไปเป็น 3-1 แทบไม่เหลือช่องให้ฮึดสู้ในช่วงเวลาที่เหลืออีกเลยครับ ผมยังมองว่าเกมนี้เนี่ย Liverpool ควรทำได้ดีกว่า 2 เกมที่แพ้คาบ้านก่อนหน้านี้นะครับ เพียงแต่ว่าความผิดพลาดส่วนบุคคลครับที่เกิดขึ้นต่างหาก เลยทำให้เกมนี้เนี่ยหงแดงเป็นฝ่ายปราชัยย่อยยับขนาดนี้ครับ แน่นอนครับว่าในเรื่องของแท็กติกบนสนามก็คือส่วนหนึ่งด้วย ซึ่งคนแรกที่รับผิดชอบก็คือเจอร์เก้นคล็อปครับ ผมชี้นิ้วความผิดพลาดของคล็อปไปแค่เรื่องการเปลี่ยนตัวเคอร์ติสโจนที่เล่นดีออกเท่านั้นนะครับ จนทำให้เกมตรงกลางเนี่ยมันเสียสมดุล เพราะว่าเคอร์ติสโจนครับวิ่งขึ้นลงทั้งรุกและก็รับช่วยทีมเยอะๆมาก การเอาโจนออกครับถือเป็นจุดที่ส่งผลให้เกมตรงกลางเนี่ยเป็นรองในช่วงเวลาที่เหลืออย่างเลี่ยงไม่ได้ครับ แต่ว่าผมเนี่ยไม่มองว่าการที่คล็อปยังไม่ส่งเดวิสกับคาบักลงเป็นตัวจริงเป็นความผิดพลาดนะฮะ เพราะว่าเกมใหญ่แบบนี้ครับมันไม่คุ้มที่จะเสี่ยงเอานักเตะซึ่งไม่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกมาดวลกับพวกตีนพระกาฬของซิตี้เลยครับ ถ้าพลาดขึ้นมาก็มีแต่เสียกับเสียแน่นอน สมมุติเกมนี้คู่แข่งเป็นทีมระดับรองลงไปครับยังไงคล็อปต้องเลือกส่งไม่เดวิสก็คาบักประเดิมสนามแน่นอนครับส่วนความผิดพลาดส่วนบุคคลอันที่2เนี่ยคงหนีไม่พ้นอาริซอนนั่นแหละครับ เราคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับ เพราะว่านานๆทีเนี่ยพี่หมีก็จะพลาดให้เราเห็นแบบนี้ครับ แถมยังพลาดถึง 2 ครั้งในช่วงเวลาห่างกันไม่ถึง 5 นาที แลกกับการเสียถึง 2 ประตูอีกด้วยครับ ในมุมมองของแฟนบอลครับ ผมคงพูดได้แค่ว่า Liverpool เราลุ้นแชมป์ยากถึงยากที่สุดแล้วละครับ ที่หวังในตอนนี้ก็คือประคองทีมที่มีอยู่ให้จบ 1 ใน 4 ให้ได้ ส่วนถ้วยอื่นๆครับขอให้เป็นโบนัสก็พอ มันคือปีที่ยากลำบากมากครับสำหรับ Liverpool ทั้งปัญหาการบาดเจ็บ ทั้งเสียประโยชน์จาก VAR มากมายก่ายกอง ทั้งสภาพคล่องทางการเงินที่ไม่มีแฟนบอลเข้าสู่สนาม ซึ่งมันส่งผลให้สโมสรเนี่ยเสียรายได้มากกว่าแค่ค่าตั๋วเข้าชมนะครับที่เราทำได้ในตอนนี้ครับคือการให้กำลังใจและก็สนับสนุนทีมให้มากกว่าเดิมครับบ่นได้เต็มที่ครับแต่เมื่ออารมณ์สงบลง อยากให้ลองหันมามองปัจจัยที่เป็นเหตุและเหตุผลอื่นๆดูบ้างครับเราจะเห็นว่าจริงๆแล้ว Liverpool ก็ไม่ได้แย่มากอย่างที่พวกเรากังวลกันนะครับแมนซิตี้ครับสมควรค่าแก่การที่จะเป็นผู้ชนะทุกประการ แต่ผมก็ยังเชื่อครับในฝีมือของเจอร์เก้นคล็อปอยู่เหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนแปลงครับยังเชื่อในการบริหารของบอร์ด ยังเชื่อในตัวนักเตะทุกคนครับว่าจะลุกขึ้นสู้ และจะหาทางกลับมาสู่เส้นทางของผู้ชนะได้อีกครั้งหนึ่งแฟนบอลอย่างเราๆก็เหมือนกันครับอย่าลืมเรียนรู้ที่จะรับมือกับความพ่ายแพ้กันด้วยครับแม้จะเจ็บปวดในโลกโซเชียลขนาดไหนก็ตามนะครับที่ทุกคนเนี่ยมัวแต่เอาการฟาดฟันด้วยการถากถางแต่สุดท้ายครับมันก็คือสัจธรรมของโลกฟุตบอลไปแล้วครับชนะได้ก็แพ้ได้คือเรื่องปกติครับอยู่ที่ตัวเราครับ ว่าจะแพ้เป็นหรือแพ้ไม่เป็นแค่นั้นเอง
ขอขอบคุณ Carlsberg Suzuki Swift GL Max Edition เต็มที่กับสไตล์ เร้าใจทุกมุมมองที่สุดของ Eco Car ที่โดดเด่นเหนือใคร สปอร์ตกว่าที่เคย ด้วยชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน พร้อมสปอยเลอร์หลัง และเสาอากาศแบบครีบฉลาม โดดเด่น สะดุดตา ตกแต่งด้วยซุ้มล้อสีดำ และชุดสติ๊กเกอร์ Max Edition เท่ มีสไตล์ ประสบการณ์ใหม่ของการขับขี่ ที่ให้ทั้งสมรรถนะทรงพลัง ประหยัดน้ำมันยิ่งกว่ากับเครื่องยนต์ Dual Jet หัวฉีดคู่ และขับขี่ได้อย่างมั่นใจกับแพลตฟอร์ม Hardtech ปอดเร้าใจ โฉบเฉี่ยวทุกสายตา Suzuki Swift Max Edition ขอขอบคุณ แกมโบ แบรนด์รองเท้าสายพันธุ์ไทย แต่คุณภาพระดับโลก โดดเด่นด้วยดีไซน์กวนๆมันๆ อันเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานด้วย G-Ball Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแกมโบ โดดเด่นเรื่องความนุ่ม เบา ทนทาน สวมใส่สบายเท้าได้อย่างลงตัว โดยทุกคู่ออกแบบและผลิตภายใต้คอนเซปต์แกมโบ แค่เดินก็เด่นแล้ว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.gambo.co.th